สวีดัสสวัสดี ต้อนรับเข้าสู่ Yingjen channel <laughs> โอ้ย มื้อนี้พี่น้องสิพาลูกชายไปเดินทางไกลเด้อค่ะ เดินทางไกลนี่บ่แม่นไปอันเข้าค่ายลูกเสือเด้ บ่แม่นไปเข้าค่ายอันเนตรนารียุวกาชาดเด้อค่ะ บ่แม่นแนวนั้น สิไปอันประมาณชั่วโมงกว่าพุ้นละ เดินทางไกลก็ได้ แต่ว่าก่อนไปนี่สิไปแวะห้างซะก่อนเด้อ ห้างนี่อันคือห้างบิ๊กซีบ้านเฮานี่นะ เขาเจ้าเอิ้นว่าห้างอันสมิธ สิไปเบิ่งอันหาซื้ออันมันนี่ออเดอร์ค่ะ สิไปทำธุระ สิไปเมืองออกเดน อยู่ในรัฐยูทาห์นี่ล่ะ สิเบิ่งเป็นแนวใดออกเดน โอ้ย ตื่นเต้นเด้ เอาหาที่จอดรถสิเข้าห้างก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ คือยุ่งแท้มื้อนี้ก็ได้ วันหยัง วันอังคาร รถคือหลายแท้วันอังคาร เอาสิเข้าห้างก่อน ผู้ป้ายสมิธ ไปก่อนเด้อพี่น้อง ลูกชายอันกำลังไปซื้ออันมันนี่ออเดอร์ เสร็จแล้วสิไปย่างเบิ่งหลายเซกชันเด้พี่น้อง สมิธก็ได้ โอ้ แต่อันนี้เพิ่นซื้อแล้ว มันนี่ออเดอร์ก็ได้ สิไปเฮ็ด ไปทำธุระ คุณลูกชายกำลังหาเครื่องดื่ม จะเดินทางก็หาของกิน คือห้างบิ๊กซีบ้านเฮานั่นแหละ กว้างเลยพี่น้อง คนช้อปปิ้งบ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้ก็ได้ วันอังคาร ไปพี่น้อง สิพาออกไปเลยเด้อ ซื้อของไปก่อน ออกมาจากห้างสมิธแล้วนะคะพี่น้อง ดูท้องฟ้าบรรยากาศดีดี วันนี้แดดเปรี้ยงๆ เลย จะขึ้นฟรีเวย์แล้วนะ กำลังจะไปออกเดนค่ะ ออกเดนก็อยู่ที่รัฐยูทาห์นี่แหละ คนเขาก็อยากรู้ว่า เอ๊ะ เมืองออกเดนเป็นยังไง เป็นเมืองเมืองหนึ่งค่ะ แต่ว่านานแล้วหลายปีไม่ได้ไป วันนี้จะไปดูว่าเขาทำอะไรที่ออกเดน กำลังจะขึ้นฟรีเวย์โน่น ดูรถวิ่งสวนไปสวนมา วันอังคารพี่น้องรถคงไม่เยอะเนาะ ไม่เหมือนวันศุกร์วันเสาร์ weekend อะรถติด แต่วันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะติดหรือเปล่า เพราะว่าจะขึ้นฟรีเวย์ยิงยาวไปเลย ขับรถประมาณ 1 ชั่วโมง ไปไหนก็ติดแต่ไฟแดง บางทีก็น่ารำคาญ ไฟเขียวไปเลย รำคาญนี่มันไม่ดีนะ ถ้ารำวงนี่มันชื่นใจนะพี่น้อง
In 1,000 feet, use the right lane to take the I-15 North ramp to Salt Lake.
จ้า GPS ก็บอก อ้าว ไฟแดงอีกแล้ว GPS ก็คอยเตือนว่าไปทางนั้นทางนี้อยู่ก็ฟังนะ ถ้าเลี้ยวขวาทางนี้มันไป mall นะ South Town Mall Mall ตัวนี้มาบ่อยอยู่ มาหาซื้อวิกตอเรีย นู่นป้าย South Town ดูเด้อพี่น้อง โอ้ สตาร์บัค นู่น ไปแวะสตาร์บัคสักแก้วไหม โอ้ มันไม่ถูกเด้ สตาร์บัคเดี๋ยวนี้ก็ไม่ว่าเล่นนะ แต่ก่อนก็ดื่มบ่อยอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้ว ไฟเขียวไปเลย จะขึ้นฟรีเวย์ค่ะ ถ่ายฟรีเวย์ให้พี่น้องดู
Use the right lane to take the I-15 North ramp.
สิริบอกว่าไปทางขวามือ จ้า Thank you สิริ
In a quarter mile, merge onto I-15 North.
จ้า ไปตามคำสั่ง ไปไหนไม่ถูกก็ GPS อย่างเดียวค่ะพี่น้อง ง่ายดี นู่นขึ้นฟรีเวย์แล้ว โอ้ รถก็เยอะอยู่นะ ระวังนะลูก ไปกับลูกชายค่ะ
North for 45 miles.
ลูกชายขับรถ เยอะค่ะพี่น้อง โอ้ อากาศแจ่มใส เมื่อวานฝนตก ที่ยูทาห์มีสามสี่ฤดู บางทีก็ห้าฤดู เช้ากลางวันเย็น ฟ้าฝนออก แดดออก บางทีก็สโนว์มาตอนเย็น กะไม่ได้เลย วันหนึ่งมีหลาย อากาศนี่มีหลายอย่างเหลือเกิน แต่วันนี้แดดเปรี้ยงๆ นะคะพี่น้อง สวยงาม ขับรถเที่ยว ขับมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะพี่น้อง อยู่ฟรีเวย์อยู่ นู่นขาวๆ นั่นหิมะนั่นน่ะ ภูเขาอะพี่น้อง บนภูเขานะมีแต่หิมะยังไม่ละลาย เดือนเมษาแล้วหิมะยังเต็มเลย แดดเปรี้ยงๆ รับลมชมวิว โอ้ ช้างใหญ่ รถอะไรมันยาว และอเมริกา ดูเอาพี่น้อง เราไม่มีโอกาสได้มาก็ดูในยูทูบ ในอะไรที่เพื่อนเขาถ่ายให้ดูอะค่ะ อยากมาก็มา มันยาก มันไม่ใช่ว่ามาง่ายๆ ใครก็อยากมาเนาะ ชีวิต มันยากเหลือเกิน กว่าจะได้มา คนไหนที่ได้มาก็ถือว่าเป็นบุญตาวาสนาส่ง แดดดี ให้ดูวิวพี่น้อง แถวนี้มันจะเป็นฟาร์ม แถวไอดาโฮนะ ไอดาโฮก็ออกหลังจากออกเดนไปนู่นแหละ แถวนู้นจะเป็นฟาร์มหมดเลย ไม่ค่อยมีบ้านช่องไม่ค่อยมี หิมะ ลากูน โอ้ พี่น้องดูลากูน บ้านเฮาเอิ้นนั่นสวนสยามหั้นน่ะ เขาเจ้ามีแต่เด็กน้อยมาเล่น เขาเจ้าเปิดแล้วบ่ แต่ก่อนหั้นบัตร 40 เหรียญ 40 ดอล เดี๋ยวนี้ว่าแม่น 100 แล้วบ่ แพงขนาด แม่นหยังก็มีแต่ของแพงๆ โอ้ ลอดสะพานมาแล้ว บ้านอยู่กรุงเทพฯ เอาโลด 344 จะไปวัด วัดชัยมงคลวราราม
Take exit 344 for Utah 39 12th Street.
จ้า thank you Siri. ภูเขางามพี่น้อง มีแต่หิมะ นึกว่าละลายหมดแล้วที่ไหนได้ ดูช้างใหญ่ 344
Take exit 344.
Thank you นะ Siri 344 Exit นี่แหละ
In a quarter mile, keep right at the fork. Follow signs for Huntsville.
โอ้ วิวสวยงาม
Keep right at the fork.
Keep right. วิวงามเด้อพี่น้อง ขับรถมาประมาณชั่วโมงนึงแล้ว ไม่ใกล้ไม่ไกล
Continue on Utah 39 East for 2 miles.
เดี๋ยวหาดู ตรงไปเรื่อยๆ นี่ไง เมืองออกเดนพี่น้อง เป็นเมืองเล็ก คล้ายๆ แซนดี้ คล้ายๆ โพโวเรานี่แหละ โอ้ ฟาร์ม ภูเขา ที่ล้างรถนะ เข้ามาออกเดนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะไปหาดูวัดก่อนว่าอยู่มุมไหนกัน โอ้ มีแต่ช้างใหญ่ ช้างใหญ่ เห็นไหม ควันกรุ๊บเลย เมืองเล็กๆ จะไปดูวัดไทย หาดูวัดไทยที่เมืองออกเดน ขับรถตรงเข้ามาแล้วพี่น้อง บางคนก็สงสัย เอ๊ะ จะไปออกเดนไปวัดทำไม อะไรอย่างเงี้ย ที่มาวันนี้นะคะ เขาจะมีหน่วยเคลื่อนที่จากลอสแองเจลิสนะคะ ที่ LA อ่ะ เขาจะมาทำไอ้ไทยพาสปอร์ตนะคะ เขาเรียกอะไร หน่วยบริการเคลื่อนที่เหรอคะ ของกงสุลไทยอ่ะ แต่ละปีเขาจะไปหลายๆ ที่ แต่ปีนี้เขามายูทาห์ ปกติเขาจะมายูทาห์ทุกปีหลังจากที่
Use the left two lanes to turn
โควิดมา ก็เลย ปีเว้นปีหรือเปล่า ไม่ทราบ แต่ปีนี้ก็มาที่ยูทาห์ก็เลยจะมาต่อไทยพาสปอร์ตให้ลูกชายนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ citizen เขายังไม่พร้อมที่จะทำพาสปอร์ตอเมริกันนะ แต่แม่เป็นแล้วค่ะ เป็น American citizen
At the light, use the left two lanes to turn left onto Wall Avenue.
คราวที่ แล้วก็มา ต่อนะคะ แต่ว่ามาต่อที่เลตัน ไม่ใช่ออกเดน 5 ปีที่แล้วอะแต่ปีนี้จะต่อเป็น 10 ปีเลยให้ลูก ก็ประมาณเท่าไหร่ 50 กว่าเหรียญ 56หรือ 56 ดอลลาร์ แล้วก็สแตมป์อีก 30 ดอลค่ะ นั่นแหละ จุดประสงค์ที่มานะคะ เขาจะมาที่วัดไทยที่ออกเดน ถ้าใครดูวิดีโอนี้ ถ้าใครอยากทำไทยพาสปอร์ตนะคะ ที่อยู่ยูทาห์
Continue on Wall Avenue for three quarters of a mile.
วัดชัยมงคลวราราม เมืองนี้ก็สวยอยู่นะคะ โอ้รถขึ้นเขานะ รถเนี่ยเห็นไหมเรียกรถอะไร ถ้าเจอวัดแล้วจะถ่ายอีกทีหนึ่ง ที่สุดก็มาถึงแล้วนะคะ วัดชัยมงคลวรารามนะคะ โอ้พี่น้องสวยงาม มีพระองค์ใหญ่ด้วย สวยนะคะ ยังไม่เคยมาเป็นครั้งแรกนะคะ ที่อยู่ออกเดนโอ้ภาพสวยงามค่ะพี่น้อง สาธุลูก กราบพระสาธุสวยนะพี่น้อง คิดถึงเมืองไทยเนาะวัดบ้านเรานี่สวยค่ะ มีตู้บริจาคเหรอลูก มาใส่เลย จะบริจาคขอให้เจริญรุ่งเรืองนะมีแต่ความสุขความเจริญ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้ว
Only 20.
ข้างในวัดแล้วนะคะพี่น้อง ไปทำพาสปอร์ตไทยพาสปอร์ตให้ลูกมีคนไทยเยอะแยะฝรั่งก็มีแล้วมีอาหารไทยด้วยนะคะครัวอาหารไทยมีอาหารด้วย ว้าว มีส้มตำมีข้าวผัดอาหารไทยเยอะ นะคะ จะกลับบ้านแล้ว นี่ค่ะวัด วัดก็กำลังสร้างอยู่นะคะ กำลังต่อเติม ไม่เสร็จทั้งทุกหลัง สวยงามนะคะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ ทำพาสปอร์ตให้ลูกเสร็จเรียบร้อย เหลืองอร่ามงามตานะคะ วัดไทยอเมริกา ที่เมืองออกเดน ค่ะ หยุด ไฟแดง พี่น้องเอ้ย ออกมาจากวัดชัยมงคลวราราม ออกเดน ยูทาห์แล้วนะคะ กำลังจะกลับบ้านนะคะ จะขึ้นฟรีเวย์อีกแล้ว ไปตะลอนตะลอน ไปเจอพี่น้องคนไทย โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ น่ารักมากค่ะ ดีใจนะได้เจอคนไทยอะเนาะ นานๆ จะได้เจอค่ะ เป็นพี่เป็นน้อง วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเห็นก็ยกมือไหว้กันค่ะ น่ารักมาก กำลังจะขึ้นฟรีเวย์ค่ะ หยุด เจอแต่ไฟแดง แอโร่นะไฟแดง แต่ทางนู้นมันเป็นไฟเขียว อากาศแจ่มใสพี่น้อง ดูวิว ออกเดนก็น่าอยู่นะ แต่ว่าเป็นฟาร์มนะพี่น้อง ฟาร์มก็เยอะ เห็นฟาร์มก็คิดถึงบ้าน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ อ้าว ไฟเขียวแล้ว ขึ้นฟรีเวย์ค่ะ Careful. ฟรีเวย์ก็มีแต่ช้างใหญ่ นั่นน่ะ รถทรัคใหญ่ค่ะ ดีนะไม่ใช่วันศุกร์วันเสาร์ ถ้าศุกร์เสาร์นี่รถนี่ โอ้โห พี่น้อง ยังกับกรุงเทพแหละ เหมือนเส้นขนมจีนเลย แต่นี่วันอังคาร ไม่ค่อยเท่าไหร่ จ้า นู่นภูเขา ขาวๆ นะหิมะนะคะ ขาวๆ นะหิมะ ดูวิวพี่น้องป้องปาย ใส่สว่าง ยาวไปเลย กว่าจะถึงบ้านก็ 1 ชั่วโมงพอดีค่ะ 60 นาทีเป็น 1 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงก็เป็น 1 วัน อ้าว พี่น้อง <laughs> ดูไปเรื่อยๆ เด้อ ทำพาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำง่ายๆ นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้มีการ appointment ไว้ล่วงหน้านะ มันจะนั่งรอ นั่งรอก็เต็มอยู่ตรงนั้นแหละ พอดีเราได้นัดเขาไว้ก่อนหน้านี้ มันก็ง่ายค่ะ แป๊บเดียว ปั๊บปุ๊บปั๊บ เอกสารเขาถาม ปั๊บปั๊บปั๊บ มีหมดค่ะ โอ้โห ลุงคนนั้นบอกว่าจะให้พ่อมาเซ็น เราก็เลยบอกว่าอะไร 29 ปีจะเอาพ่อมาเซ็นอะไรคะ 5 ปีที่แล้วนั่นเรายังไม่ได้มีพ่อมาเซ็นเลย เขาบอกเป็นไปไม่ได้ อ้าว อะไรเป็นไปไม่ได้ งง ถามใหม่อีกว่าอายุเท่าไหร่ ก็บอกว่า 29 ฮีก็ได้ยินบอกว่า 19 โอ้ ลุงนี่ก็ไม่ไหวเลย รู้สึกว่าหูจะหนักหน่อยนะลุง <laughs> ก็เลยไม่ได้ โอ้ ขอโทษนะลุง บอกว่าขอโทษ ก็อภัยให้ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าอายุก็แล้วกัน <laughs> Be careful ลูก นั่นแหละ แล้วก็มีการชมด้วยนะ บอกว่า แม่น่ะ โอ้โห ยังเด็กอยู่เลย โอ้ แม่จะ 60 แล้วค่ะ ก็เลยว่าอย่างนี้แหละ หัวเราะกลิ้งเลย คนไทยนะมันไม่เหมือนฝรั่ง คนไทยดูหน้าอ่อนๆ นะคะ แต่อายุเขาเยอะนะ เพราะว่ากินผักเยอะ โอ้โห มีแต่ช้าง